ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ กับวันนี้ที่มาตัดหญ้านะครับ ครับครูเชษฐ์ นะครับ แปลงข้างบ้านแม่ยายนะครับ นี่มาดูผลงานครับมาดูผลงาน อ่าอยู่ฝั่งนู้นพ่อกำลังตัดอยู่ครับ ผลงานที่ตัดแล้วครับอ่ามาดูครับมาดูผลงานที่ตัดแล้วกันบ้างนี่เห็นไหมครับ ถึงดินเลยครับ สะอาดเตียนครับอ่า คูน้ำก็สะอาดเตียนโล่งเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ฝีมือครูเชษฐ์ครับ กับครูเชษฐ์รถไถนะครับครูเชษฐ์แม็คซี่ขี้ซนนะครับ อ่าสำหรับ ท่านใดที่ มีสวนครับดูตัวอย่างของครูเชษฐ์ครับ อันนี้เป็นปลวกนะครับข้างหน้านี้จะเป็นปลวกครูเชษฐ์ทลายปลวกให้แล้วก็กวาดดินให้เสมอ สวยงามนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับวันนี้พาเจ้าตัวแครี่มานะครับแล้วก็เจ้าแม็คซี่ขี้ซนของครูเชษฐ์นั่นเองนะครับอ่า เจ้าตัวห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมทำงาน นี่นะครับ ปลวกมีเยอะครับครูเชษฐ์ทลายหมด พร้อม เตียนสวยสวยงามครับ นี่คือปลวกครับ อ่านี่ฝั่งนี้มา ที่เห็นไกลๆหญ้าเขียวๆยังพ่อยังตัดไม่ถึงครับ เพราะว่า มีเครื่องอยู่ตัวเดียวครูเชษฐ์ขึ้นรถไถ รถไถเสร็จแล้วครับงานรถไถเสร็จสิ้นเรียบร้อย นะครับดูผลงานครับ นี่ครับ ไม่เป็นดินไม่ยอมครับไม่เตียนไม่ยอม วิ่งไป แปลง ของคุณครูแอลครับ อ่าคุณครูแอลวิทยานุเคราะห์ครับอันนี้เพื่อนกันเพื่อนกันนะครับของครูเชษฐ์ วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับ เอาให้ ละเอียดสุดๆครับ อ่างานเอาใจใส่งานละเอียด ถือว่าเราก็ได้ทำงานต่อ นะครับอ่าตามร่องตามรอยตามขอบ ฝั่งนู้นเป็นสวนยางนะครับสวนยาง อ่านะครับ ดูผลงานครับ อยาก ในเฟซที่ครูเชษฐ์เคยโพสต์ไปเมื่อตอนเช้าครับไปดูได้ครับ กับผลงานตอนนี้ครับอ่านี้ยังตัดมาไม่ถึงในฝั่งนี้ครับแต่ว่าครูเชษฐ์ก็วิ่ง ดูงานให้ดูงานรถไถก่อนครับ นะครับให้ดูงานรถไถ อ่าสะอาดนะครับ นี่ครับรถไถตัดถึงเลยหมดเลยครับหญ้าไม่ต้องเป็นห่วงว่า จะ ลำบากหญ้าสูงไม่มีครับของครูเชษฐ์ทำไม่มีนะครับเห็นดินเลยครับ สะอาดเตียนโล่งครับ ไปจนถึงฝั่งนู้นเลยครับนี่เห็นไหมครับ สบาย สะอาด เจ้าของก็พอใจในการทำงาน นะครับทุกแปลงครับครูเชษต้องทำอย่างนี้ทุกแปลง นะครับ สะอาดเตียนโล่ง นี่ครับ เดี๋ยวครูเชษจะพาไปดูอีกแปลงครับ แปลงนี้ เป็นแปลงที่มา ทำไว้หลายวันแล้วครับ ก่อน ที่จะไป สี่สิบไร่กอพนมครับ ก็ทำไว้ตั้งหลายวัน นี่ครับไปดูครับข้างหน้าครับอ่า เป็นปาล์มเล็ก ครับ ฝั่งนู้นเป็นพ่อครับ พ่อตากูเชษเองครับอ่าแม่กูวิวครับพ่อกูวิวครับ <laughs> อ่าครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับนี่จะเป็นการไถครับ ไถแปล ไถแปลก็รับนะครับ ไถแปลก็รับ หญ้าก็ตัด รถแมคโคร ก็มีนะครับ แมคโครเล็กขุดรูขุดครูขุดคู แมคโครใหญ่ ทลาย หญ้าหรือว่าทลายต้นปาล์มต้นอะไรได้หมดครับ งาน ขุดหลุมขุดอะไรได้หมด รถไถรถแมคโครครับ มีพร้อมครับ นี่นะครับเมื่อตอนเช้า ก็ตัด ตามร่องนะครับ นี่ครับผลงานครูเชษนะครับก็ขอบคุณพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ครับแล้วก็ ช่อง YouTube ครูเชษ แม็คซี่ขี้ซนนะครับ ช่วยกันกดติดตามนะครับ ให้ครูเชษด้วยนะครับแล้วก็แปลงไหนว่างหรือว่า ใครที่เห็นว่าข้างๆบ้านครับเขา นั่งบนงุมมัมมุมมัมว่าไม่รู้จะหาใครไปตัดหญ้าครับ แนะนำได้ครับครูเชษ ครูเชษครับ ครูเชษอยู่ไม่ไกลครับบ้านอยู่ไสมุดตรงนี้ครับมาอยู่บ้านครูวิวนะครับ ก็ทำงาน ข้างๆบ้านไปเรื่อยนะครับหลังจากที่ยกรถมาจากสี่สิบไร่ของพนมเป็นที่เรียบร้อยตอนวันนี้ก็ได้มาแปลงนี้ครูแอลครับสิบสองไร่ครับ หลังจากเสร็จครูแอลก็จะไป ข้าง ร้านสองเท่าครับอ่าจะเป็นแปลงเล็กอีกแปลงหนึ่งประมาณหกเจ็ดไร่แปลงนั้นก็ไม่ไม่มีการขุดร่องขุดคูครับเสมอ ก็ไม่เกินหนึ่งวันก็เสร็จกับแปลงนั้นก็ นะครับก็หลังจากนี้ก็ยกทัพ ไปตัดหญ้ากันต่อนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับทุกๆคนที่ติดตามครูเชษฐ์และก็ เป็นกำลังใจและก็หางานให้ครูเชษฐ์นะครับ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ไปได้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ชาว YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม